ຄັນໄດ້ຫຼົງຮັກເຈົ້າ ສຸດຊົ່ວຂົ້ວຫົວໃຈ ແມ່ນຊິຍາກປານໃດ ກໍຈະທົນພຽນສູ້ ຂໍແຕ່ນາງເປັນຊູ້ອ້າຍ ຍາກປານໃດອ້າຍບໍ່ຫວັ່ນ ວັນແລະຄືນຄອຍແຕ່ເຈົ້າ ນວນນ້ອງໃຫ້ຮັກຊາຍ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ມື້ນີ້ພອນນະພາ Channel ຂໍນຳພາບັນດາທ່ານ ມາຮັບຟັງເລື່ອງລາວເລື່ອງເລົ່າ ຄວາມຮັກຂອງພານໜຸ່ມກັບສະໝິງສາວ ເຊິ່ງຈະມີເລື່ອງລາວຄືແນວໃດນັ້ນ ເຊີນຕິດຕາມຮັບຊົມແລະຮັບຟັງໄປພ້ອມໆກັນໄດ້ເລີຍ ດົນນານມາແລ້ວ ຢູ່ທີ່ໝູ່ບ້ານນາວັງ ເຊິ່ງຕັ້ງຢູ່ກາງປ່າເຂົາທີ່ມີຄວາມອຸດົມສົມບູນ ເຊິ່ງເປັນບ່ອນຫາຢູ່ຫາກິນຂອງຊາວບ້ານປະຊາຊົນທີ່ອາໄສຢູ່ໃນບ້ານນັ້ນ ຄອບຄົວຂອງລຸງສາ ແລະແມ່ໃຫຍ່ທອງກໍແມ່ນຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ອາໄສຢູ່ໃນບ້ານນາວັງ ທັງສອງແມ່ນບໍ່ທັນມີລູກເທື່ອ ເຊິ່ງອາໄສດຳລົງຊີວິດກັນຢູ່ສອງເຖົ້າ ເຊິ່ງແຕ່ລະມື້ກໍໄດ້ເຮັດການເກັບຜັກຫັກໜໍ່ຕາມຫ້ວຍຕາມປ່າພາຍໃນບ້ານ ຢູ່ມາມື້ໜຶ່ງເພິ່ນທັງສອງ ເມື່ອໄປຫາກິນຕາມປົກກະຕິ ໄດ້ຍິນສຽງເດັກນ້ອຍທາລົກຮ້ອງໄຫ້ ເກີດປະຫຼາດໃຈ ເລີຍໄດ້ຍ່າງຊອກຫາ ເລີຍເຫັນເດັກນ້ອຍຄົນໜຶ່ງຖືກວາງໄວ້ຢູ່ໃນກ້ອງຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ ເຊິ່ງມີອາການຫິວນົມຮ້ອງໄຫ້ຂຶ້ນມາ ເມື່ອທັງສອງສັງເກດຫາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ແຕ່ກໍບໍ່ເຫັນໃຜ ກໍເລີຍໄດ້ອຸ້ມເອົາເດັກນ້ອຍຄົນນັ້ນກັບມາຍັງບ້ານຂອງຕົນ ເພື່ອລ້ຽງດູເປັນບຸດໃນຄອບຄົວຂອງເພິ່ນມາ ໂດຍໄດ້ໃສ່ຊື່ໃຫ້ວ່າ ນວນ ເຊິ່ງນວນເມື່ອໃຫຍ່ກ້າໜ້າບານຂຶ້ນມາ ແມ່ນມີຜິວຂາວງາມ ເຊິ່ງເປັນສາວງາມປະຈຳໝູ່ບ້ານ ເມື່ອອາຍຸໄດ້ສິບແປດປີ ແມ່ນເກີດມີຄວາມຜິດປົກກະຕິໃນຮ່າງກາຍຂອງນວນ ຄືມື້ວັນເພັງສິບຫ້າຄ່ຳ ຮ່າງກາຍຂອງລາວແມ່ນປາກົດມີລາຍເສືອ โผล่ขึ้นมา โดยเฉพาะบริเวณหน้า จึงเฮ็ดให้ผู้เป็นพ่อและแม่เกิดความตกใจ และย้านกลัว หลังจากนั้น เพิ่นจึงได้ไปปรึกษานำหมอธรรมประจำบ้าน เพื่อหาวิธีทางປິ່นປົวรักษา แต่หมอธรรมประจำบ้านก็บ่สามารถປິ່นປົวและรักษาได้ เซิงรู้แต่ว่าเป็นกรรมของนวลเอง หลังจากนั้นข่าวดังกล่าวก็ได้กระจายไปทั่วหมู่บ้าน จึงเฮ็ดให้เกิดความแตกตื่น เฮ็ดให้ประชาชนในหมู่บ้านมาขับไล่นวลให้ออกจากบ้านไป เนื่องจากเชื่อว่านวลนี่แม่นเป็นเสือสมิง ย้านออกอาละวาดกัดกินผู้คนในหมู่บ้าน ย้านเกิดความเสียหายล้มตายในต่อหน้า เพื่อบ่ให้ไทบ้านทำร้ายลูกสาว พ่อกับแม่จึงได้แต่งเครื่อง เกียมของอยู่ของกิน แล้วให้นวลออกจากบ้านเพื่อหาบ่อนอยู่ในป่า นวลซึ่งเป็นสาวที่บ่ได้เคยเข้าป่าเข้าดง ก็เกิดอาการย้านกลัวเมื่อย่างเข้าไประยะหนึ่ง นวลได้นั่งไห้อยู่ในบริเวณก้องห่มไม้ อยู่ในบริเวณเดียวกัน ก็ปรากฏมีพรานหนุ่ม ผู้รูปหล่อผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าช้าง ช้างแม่นเป็นพรานหนุ่มบ้านใกล้เคียงที่เฮ็ดอาชีพล่าสัตว์ หาเครื่องป่าของดงเพื่อเป็นอาหารและก็ขายเพื่อเอาเงินไปจุนเจือในครอบครัว ช้างได้ยินเสียงไห้ของหญิงสาว จึงได้ซอกหา ย่างไปมาระยะหนึ่งก็ปรากฏเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งร้องไห้ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปสอบถาม ว่า เจ้าเป็นหยังจึงมาไห้อยู่ในบริเวณป่านี้ มีหยังให้ข้อยช่วยบ่ นวลจึงได้ตอบช้างไปว่า ร่างกายของข้อยผิดปกติ อยู่ซื่อๆก็เกิดมีลายเสือขึ้นมาทั่วตนโตและตามหน้าตา จึงเฮ็ดให้ข้อยถูกขับไล่ออกมาจากบ้าน ซึ่งนวลได้เว้าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และร้องไห้เป็นระยะเป็นระยะ ช้างก็เลยได้ปลอบใจนวลว่า โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้อยรู้อาจารย์ผู้เพิ่นมีอาคมอยู่ จั่งซั้นข้อยจะช่วยเจ้า หลังจากนั้น ช้างก็ได้พานวลเดินทางไปหาพระอาจารย์คม ซึ่งเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดช สามารถปราบพวกผีปีศาจอาคมต่างๆ เพื่อขอให้เพิ่นรักษานวลให้หายดี เมื่อเข้าไปพบกับอาจารย์คม เพิ่นก็ได้ทักท้วงออกมาอย่างแฮงว่า หญิงคนนี้แม่นถืกคำสาปเสือสมิง โดยถูกวิญญาณของเสือสมิงเข้าสิงร่างตั้งแต่ตอนยังน้อย เมื่อบรรลุนิติภาวะหรือมีอายุ สิบแปด ปี ร่างกายแม่นจะปรากฏรูปร่างกลายเป็นเสือสมิง โดยเฉพาะในคืนเดือนเพ็ญ จั่งซั้นให้ช้างต้องได้ระมัดระวังและขังนางไว้ และอาจารย์คมยังได้แนะนำว่า หลังจากวันเพ็ญเดือนสิบสองนี้ ผ่านไปอีกสิบห้าวัน แม่นเป็นวันที่มีความเหมาะสมที่จะรักษาหรือถอนคำสาปให้กับหญิงสาว จั่งซั้นให้ช้างกะเกียมเครื่องบูชาข้าวหวานหมากไม้เก้าอย่าง ให้อาจารย์คมอย่างเรียบร้อย เพื่อจะช่วยในการทำพิธีถอนคำสาปให้กับนวล เมื่อช้างได้ยินแนวนั้นช้างก็รับปากและกะเกียมทั้งสถานที่และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆตามที่อาจารย์คมแนะนำ เมื่อถึงวันที่นัดหมาย พระอาจารย์คมแม่นได้นั่งบริกรรมคาถา แล้วนำน้ำมนต์มาหดหัวของหญิงสาว แล้วนำเอาสายสิญจน์สีขาวพันรอบโตของนาง แล้วสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ดังก้องไปทั่วถ้ำ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม ช้างแม่นเฝ้าหญิงสาวด้วยความใจจดใจจ่อภาวนาให้พิธีกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดี เขาเชื่อมั่นในพลังศรัทธาและหวังว่านวลจะพ้นจากคำสาปและกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ພິທີກຳໄດ້ດຳເນີນໄປຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ອາຈານຄົມສວດມົນໂດຍບໍ່ຢຸດພັກ ເຫື່ອໄຫຼອາບໃບໜ້າຂອງເພິ່ນ ແຕ່ທ່ານກໍບໍ່ຍອມຫຍໍ້ທໍ້ ດ້ວຍຄວາມຫວັງຢາກຈະຊ່ວຍຍິງສາວ ຈົນເວລາຜ່ານໄປເຖິງສາມວັນກັບສາມຄືນ ໃນທີ່ສຸດແສງສະຫວ່າງກໍສ່ອງລົງມາຈາກເພດານຖ້ຳ ສຽງສວດມົນກໍຈົບລົງ ຊ້າງຮີບແລ່ນໄປຫານວນ ເຂົາພົບວ່າສາຍສິນສີຂາວທີ່ພັນຮອບໂຕຂອງນາງໄດ້ຫຼຸດອອກ ຮ່າງກາຍຂອງຍິງສາວໄດ້ກັບມາເປັນປົກກະຕິຢ່າງປາຕິຫານ ຫຼັງຈາກນັ້ນນວນກໍໄດ້ມືນຕາຂຶ້ນ ແລ້ວຍິ້ມໃຫ້ກັບຊ້າງດ້ວຍຄວາມດີໃຈ ເຊິ່ງນວນຮູ້ສຶກຄືກັບວ່າຕົນເອງໄດ້ເກີດໃໝ່ ແລະແລ້ວພະອາຈານຄົມກໍໄດ້ກ່າວວ່າ ຄຳສາບແມ່ນໄດ້ຖືກປົດປ່ອຍແລ້ວ ນວນຈະກັບມາໃຊ້ຊີວິດເປັນມະນຸດທຳມະດາ ແຕ່ຕ້ອງໄດ້ຈົດຈຳໄວ້ວ່າ ນວນຈົ່ງໃຊ້ຊີວິດດ້ວຍຄວາມເມດຕາ ແລະຫ້າມບຽດບຽນຄົນອື່ນ ລວມທັງສັດເດັດຂາດ ນວນກໍໄດ້ກາບຂອບໃຈພະອາຈານຄົມດ້ວຍຄວາມເຄົາລົບສັດທາ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ເມດຕາຊ່ວຍໃຫ້ນາງ ຄືດັ່ງກັບມີຊີວິດຂຶ້ນມາໃໝ່ ກາຍມາເປັນຍິງສາວຜູ້ໜ້າຮັກແລະສວຍງາມຄືເກົ່າ ຊ້າງຜູ້ຢູ່ໃນເຫດການກໍຮູ້ສຶກດີອົກດີໃຈ ແລະກໍກາບຂອບໃຈອາຈານຄົມ ຫຼັງຈາກນັ້ນທັງສອງກໍໄດ້ເດີນທາງກັບເພື່ອຈະໄປສົ່ງນວນຢູ່ທີ່ບ້ານ ໃນການເດີນທາງ ນວນກໍຮູ້ສຶກປະທັບໃຈໃນໂຕຂອງຊ້າງທີ່ໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອຕົນ ຈຶ່ງຄິດວ່າຊາດນີ້ຕົນເອງຈະຄອຍຄຽງຂ້າງປົນນິບັດ ແລະເປັນພັນລະຍາຂອງຊ້າງ ເຊິ່ງໃຈກໍໄດ້ຕົງກັນ ຊ້າງກໍແມ່ນໄດ້ຕົກຫຼົງຮັກນວນຕັ້ງແຕ່ເມື່ອພົບກັນຄັ້ງທຳອິດ ຄືດັ່ງພົບກັບຄົນຮັກທີ່ເຄີຍຮັກກັນມາຕັ້ງແຕ່ດົນນານ ຫຼັງຈາກນັ້ນທັງສອງກໍໄດ້ເດີນທາງກັບມາເຖິງໝູ່ບ້ານ ເຊິ່ງພໍ່ແມ່ຂອງນວນແມ່ນດີໃຈຫາທີ່ປຽບບໍ່ໄດ້ທີ່ລູກສາວໄດ້ກັບມາເປັນປົກກະຕິ ພ້ອມທັງຍັງມີຄົນຮັກຜູ້ທີ່ມີຄວາມກ້າຫານ ເປັນຄົນດີມີເມດຕາ ມາຮອດນີ້ ເລື່ອງລາວຂອງພານໜຸ່ມ ແລະ ສາວສະໝິງ ກໍໄດ້ສິ້ນສຸດລົງພຽງເທົ່ານີ້. ເລື່ອງລາວຄວາມຮັກຂອງພວກເຂົາແມ່ນເປັນບົດພິສູດວ່າ ຄວາມຮັກສາມາດເອົາຊະນະອຸປະສັກໃດໆກໍໄດ້ ແລະ ພະລັງສັດທາສາມາດນຳພາຊີວິດໄປສູ່ສິ່ງທີ່ດີກວ່າສະເໝີ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ຮັບຟັງ. ຢ່າລືມກົດໄລ, ກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມເພື່ອຮັບຊົມຄລິບໃໝ່ໆຈາກທີມງານຂອງພວກເຮົາດ້ວຍ. ຂໍຂອບໃຈ.